สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว Socialcam นะคะ แล้วก็สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ไปทำสีผมมาใหม่ ต้องบอกก่อนเลยโชว์นะคะ เป็นสีน้ำตาล น้ำตาลเข้มๆผสมเทานะ มันจะเหลือบๆเทานิดนึงเห็นปะ เออ ยำชอบนะคะ เพราะว่าสีเดิมยำมันอ่อนแล้ว มันอ่อนแบบออกไปทางบอลหรือทองทองแล้ว ยำก็เบื่อไม่อยากได้สีนั้นนะคะ ก็เลยไปทำสีใหม่มา ก็โอเคนะคะ ทำที่เดิมนะคะ เรืองฤทธิ์ทำกับพี่พิมพ์นะคะ ก็มีลูกค้าถามมาเยอะนะ ยำก็จะบอกไว้ตรงนี้เลยนะจ๊ะ จะได้จำกันได้ โอเค วันนี้นะคะ ยำจะมารีวิวเครื่องสำอางค่ะ นั่นก็คือ NARS นั่นเองนะคะ เพราะว่าแยมเนี่ยมีแบรนด์ NARS เยอะใช่ไหม แล้วก็ มีหลายตัวที่แบบว่ายังยังแนะนำไม่ถึงอะไรเงี้ย วันนี้ก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับเครื่องสำอาง NARS ทั้งหมดที่แยมมีแล้วก็ใช้จริงใช้ดีจริงๆนะคะ แล้วก็นำมาบอกกับลูกค้าทุกคนนะคะ ให้ได้ไปศึกษาแล้วก็ไปลองเล่นกันดูที่เคาน์เตอร์นะคะ โอเค เดี๋ยวจะเริ่มพูดเลย เมื่อกี้นี้แยมลองอัดไปแล้วคลิปนึง แต่ว่ามันไม่พอ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องแบ่งเป็นสอง part นะคะ ก็คือ part แรกจะเป็นเกี่ยวกับหน้า part ที่สองจะเป็นเกี่ยวกับปากนะ โอเค เริ่มเลย เริ่มด้วย primer นะคะ primer ของ NARS จะมีอยู่สอง สองชนิด สองรุ่นนั่นเอง ก็คือรุ่นที่มีกันแดดกับไม่มีกันแดด ถ้ารุ่นที่มีกันแดดเนี่ยก็คือจะออกสีเนื้อสีขาวๆแบบนี้ ยมเคยใช้รุ่นที่ไม่มีกันแดดแล้ว ยมก็เลยลองซื้อรุ่นมีกันแดดมาใช้ ก็โอเคใช้ได้นะคะ มันจะช่วยอำพรางรูขุมขนเรา แล้วก็ควบคุมความมัน แล้วก็ทำให้เครื่องสำอางเราอะติดทนนานดีขึ้นนะ แต่พูดถึงแล้วเนี่ยยมชอบรุ่นที่ไม่มีกันแดดมากกว่า รุ่นที่มีกันแดดมันค่อนข้างแบบ เหมือนมันนิดๆหรือเปล่า ยมก็ไม่รู้คิดไปเองป่ะนะ เออ นั่นแหละ แต่ก็ใช้ดีเหมือนกันนะคะ ลองไปหามาใช้ดูนะคะ primer ต่อมาก็เป็น Illuminator ของ NARS นะคะ ก็เคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนๆนะ ว่ายังชอบใช้ Illuminator ของ NARS มาก ก็จะมีอยู่สามสีนะคะ สีแรกที่ชอบใช้บ่อยๆก็คือ Orgasm จะเป็นสีแบบ ธรรมชาติแล้วก็สวยอยู่แล้วนะคะ ปัดสามารถใช้ผสมกับรองพื้นที่ยังใช้ทุกวันได้ หรือไม่ก็ใช้ตอนแบบเราแต่งหน้าเสร็จแล้ว แล้วก็แบบแตะๆอยู่ตรงโหนกแก้มอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ถือว่าโอเคเลยนะจ๊ะ สวยลืม สวยลืม ก็อันนี้ Copacabana จะออกแบบ มุกๆหน่อยนะคะ ก็คือสีแบบไฮไลท์เวอร์ glow เวอร์นะคะ ตัวนี้ก็ดี work เหมือนกัน เพราะว่าใช้มาเยอะแล้วเห็นปะ ก็ใช้ผสมกับรองพื้นเหมือนกันนะคะ หรือไม่ก็เอามาไฮไลท์แบบแตะๆช่วงโหนกแก้มหรือว่าดั้งได้นะจ๊ะ สีจะแบบไฮไลท์เด้งขึ้นมาเลยนะคะ แนะนำ ก็สีสุดท้ายเป็น Super Orgasm นะคะ สีจะเป็นแบบออกทองกว่า Orgasm นะคะ แล้วก็ใช้ได้เหมือนกัน ทำให้หน้าดู glow ไปอีกแบบหนึ่งกว่า Orgasm อะค่ะ ก็ถือว่า work เหมือนกันนะจ๊ะ ต่อมาก็จะเป็นรองพื้นนะคะ รองพื้นเคยพูดไปแล้วเหมือนกันในคลิปก่อนๆ ก็เป็นรองพื้นของ NARS นะคะ ยังจะใช้รุ่น Sheer Glow นะ Sheer Glow ใช้ดี เพราะว่ามัน ดูธรรมชาตินะคะ ก็เลยชอบใช้ Sheer Glow Sheer Matte เคยลองแล้วมันไม่ work อะมันแห้งไปนะคะ ก็สีที่ใช้ก็จะมีมงบัง มงบังจะขาวหน่อย ขาวอมชมพูนะ แล้วก็มีเดวิล เดวิลจะใช้มาหลายขวดแล้ว นะ เดวิลจะออกอมเหลืองนะคะ ก็จะขาวเหมือนกันแต่อมเหลือง แล้วก็บาร์เซโลนายังจะใช้แบบปกปิดรอยสิวจะเป็นสีเข้มไปเลยนะ Sheer Glow ใช้ดีค่ะ ยังแนะนำเพราะยังใช้มาหลายขวดแล้วนะคะ ก็ใช้จริงแล้วแบบ ปลื้มอ่ะ เออ ใช้จนบอกต่อคนให้ไปใช้เขาก็ชอบกันนะ อืม ต่อมาก็เป็นแป้งฝุ่น แป้งฝุ่น ยำก็มีหลายสีเมื่อวานเคยพูด เมื่อวานก็พูดไปแล้วนะคะ ก็จะมี Snow Eden แล้วก็มี Fresh นะคะ ที่ยำใช้บ่อยๆ แป้งฝุ่นของ NARS ใช้ดีนะ ตลับใหญ่ด้วยใช้ได้นานมาก แล้วก็เป็นแป้งผสมรองพื้นสีฟิจินะคะ ที่บอกกัน เปิดมาตลับมันก็จะมีแบบข้างล่างเป็นพับนะคะ อันนี้พับหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ แล้วก็มีพับนา พับนา เป็นสีดำ แล้วก็เนื้อพับดีมากแบบนุ่มหน้าค่ะ เวลาแตะแป้งแล้วมันติด แล้วก็เข้ากับหน้าได้ไม่กินเนื้อแป้งนะคะ ยำก็ชอบใช้เวลาไปซื้อของกับพี่อ้อยทีไรก็จะขอเขามาเขาก็จะให้ยำมาเยอะมากเลย ต่อมาก็จะเป็น blush on นะคะ blush on เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วของนา เพราะว่าขายดีแล้วก็ คนใช้เยอะ ยำจะพูดถึงสีที่ยำใช้บ่อยๆก่อนก็คือสี Orgasm กับ Angelica นะคะ ตอนนั้นซื้อมามันเป็น limited edition มาคู่กันนะคะ แต่ว่า Orgasm เนี่ยยังเคยมีตลับแยก แยกออกไปอีกตลับหนึ่งแต่หมดแล้ว ก็เลยไปซื้อใหม่ ก็ได้เป็นอันนี้มานะคะ สวยมากสี Orgasm อะ confirm เพราะว่าสีเขาขายดี แล้วก็ใช้ผสมกับ Angelica จะเลิศมากนะคะ จะออกแบบ แก้มส้มอมชมพูสวยๆแหละ อืม สีต่อมาก็เป็นสีเกียร์ตี้ สีเกียร์ตี้จะออกแบบชมพูอะค่ะ ชมพู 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 matte matte หน่อยนะคะ เอ่อ Angelica เนี่ยจะเป็นชมพูผสม shimmer อันนี้จะเป็นชมพู matte ก็สวยอะปัดออกมาก็ดูแบบหวานๆ princess lady มาก แล้วก็สี Deep Toast สี Deep Toast ก็โอเคนะ มันสว่างไปเนาะแสงอะ สี Deep Toast จะเป็นชมพูแบบ อมส้มนิดๆนะคะ เป็นสีธรรมชาติแบบแก้มแบบเปล่งปลั่งสุขภาพดี Deep Toast ก็ขายดีนะ ต่อมาอุ้ยเกือบเกือบหล่น เป็นสี Luster นะคะ Luster จะเป็นแบบ เอ่อ ออกแบบ ส้มแบบ peach peach หน่อยป้าแบบมีทองผสมแบบ bronzer เหมือนผิวบวมแดดอะค่ะ Luster สีสวยนะ แต่ว่ามันตกเสียดายอะแตกหมดเลย แต่ก็ยังปัดได้อยู่นะคะ สีนี้ปัดออกมาก็สวยเหมือนกัน แล้วก็ Sex Appeal Sex Appeal เนี่ย เอ่อ มันเป็นออกชมพูเนื้อเนื้อที่เวลาเราปัด สมมุติเราปัดแก้มสีสีสีอะไรก็ได้เสร็จแล้วอะเราปัดสีเนี้ยหน้าแก้มวนๆอีกรอบหนึ่งมันจะได้สีที่นวลขึ้นนะคะ สวยมาก ยิ่งคนขาวๆอะปัดแล้วสวย ต่อมาเป็นไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์ของ NARS เนี่ยยมก็จะมี Miss Liberty จะเป็นแบบชมพูแบบ อมส้มแล้วก็มี glitter วิงวิงนะคะ สวยเหมือนกันตัวนี้ไฮไลท์ช่วงเนี้ยข้างหน้าแก้มได้หมดเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นไฮไลท์แต่ว่ายังเอามาแต่งตาบ่อยมาก สี New Order มันจะเป็นชมพูอมม่วง สีนี้ glitter เยอะมาก แล้วแบบเวลาทาลงไปบนตา แล้วก็กรีดอายไลเนอร์ดำๆอ่ะสวย แล้วก็สามารถใช้ปัดแก้มเป็นไฮไลท์ได้ โอเค ต่อมาก็จะเป็น bronzer นะคะ สีลากูน่าที่ยำใช้บ่อย ก็คือ นี่ มันจะออกแบบ น้ำตาลเข้มๆ แล้วมันก็จะเอามาใช้แบบ shading ช่วงกรอบ แล้วก็ช่วงดั้ง อะไรเงี้ย ได้สวยมาก ขอบอกสวยจริงๆ ตลับนี้ใช้มาเยอะมากแล้วแบบ สามสี่ตลับแล้วมั้งอืมใช้ได้นานด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยว คลิปต่อไปเลยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้หกนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไม่พออีกนะคะ โอเคค่ะ ชมคลิปต่อไปนะคะ